Underdog ชี้ช่องมวยรอง
ที่ไม่อยากเป็นหมาตามตูด
รางวัลจาก YouTube ประเทศไทยเลยครับ
YouTube ก็คือรางวัลอ่า Small and Mighty ก็คือเหมือนกับจิ๋วแต่แจ๋วอะไรประมาณนี้
ชื่อรางวัลน่ารักมาก Small and Mighty
ครับผม budget น้อยมาก แต่ใจใหญ่แต่ budget น้อย
ผลงานนั้นเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นบริษัทผลิตกล่องเป็นลูกค้าเล็กๆของเราเจ้าหนึ่ง
บอกชื่อลูกค้าได้เลยไหมครับ
Box Journey ครับ Box Journey
เพราะต้นทุนเราจำกัด
ถูกต้อง
ทุกบัตรที่ต่อยไปต้องแม่นมาก
ต้องแม่นมาก
สวัสดีคุณตุ้ย
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานวันก่อนผมเพิ่งเห็นเฟซคุณตุ้ยเนี่ย
ฮะ
พูดถึงว่าได้รางวัลอะไรบางอย่างช่วยเล่าให้ฟังรางวัลอะไรครับ
ไปได้รางวัลไอ้ YouTube Work Award Thailand ครับ
รางวัลจาก YouTube ประเทศไทยเลยครับแล้วกรรมการมีใครบ้างอ่ะ
YouTube YouTube กรรมการก็เป็นทีมแบบเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของ YouTube บวกกับเอเจนซี่ด้วย
ก็คือคลิปดังๆในประเทศไทยแสดงว่าเป็นรางวัลที่แบบมีมาตรฐานมากเลยอะ
ใช่ครับ เป็นเครดิตเอเจนซี่ กรรมการให้ข้อมูลสี่ สี่ข้อ อันแรกคือเขามองว่า เอส เอ็ม อี อ่ะที่กล้าทำหนังออกมาคลิปที่ดีขนาดนี้มันไม่มี อันนี้เขาให้ใจหนึ่งนะสองคือคลิปตัวนี้มี information เยอะมาก แต่คนอ่ะไม่ skip สามารถดูตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ YouTube ดีใจมาก
ซึ่งคำนี้เราหลอกลวงไม่ได้เพราะ YouTube เป็นคนบอกเพราะเขาเป็นคนถือ
ใช่ ใช่ครับ YouTube
Data กับแพลตฟอร์มนี้เอง
อ่า YouTube คนบอกใช่สามคือว่าลูกค้าซื้อ
เราเชื่อได้ อ่า
ad น้อยมาก วันละ สองร้อย ลูกค้าซื้อ ad เองด้วยไม่ได้จ้างเอเจนซี่แต่ Impact ของมันนั้นประมาณ
อ่า ครับผม
หนึ่งจุดหก ล้านนะ YouTube ก็เลยรู้สึกว่าลงน้อยแต่ Impactful
จริงๆแล้วคือ YouTube เองเขาก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ให้มุมมองกับผู้ประกอบการว่าต่อให้เราเป็นธุรกิจไซส์เล็กเราอาจจะไม่ใช่เป็นตัวใหญ่โตในวงการ
อืม อืม
แต่ถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีมีครีเอทีฟที่ดี
ใช่ครับ
มีแผนการตลาดที่ดีอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถสร้าง Impact ให้กับธุรกิจได้เช่นกันก็เหมือนงานที่คุณตุ้ยทำให้กับลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
ใช่ Box Journey Box Journey
นั่นผมขอถามนิดหน่อย Boxer นี่คือธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ผลิตกล่องครับ เป็นผู้ผลิตกล่องสารพัดแบบเลย ยี่ห้อเขาอยู่ข้างใต้ฮะเอาไว้ใส่ของพวกเค้กขนมเสื้อผ้าต่างๆนานาทั้งหมดเลย มีกล่องลูกฟูกมีทุกแบบของกล่องอะฮะคือ Box Journey ครับ
คำถามคือทำไมลูกค้าเล็กๆถึงจะต้องมาทั้งทำโฆษณาให้มันดีๆ
ปัจจุบันเราว่าแม่งสื่อมันเยอะ แม้แต่รายเล็กๆอ่ะก็ต้องมีอะไรโดดเด่นออกมา แล้วโดยเฉพาะสินค้าของเขาเป็นประเภทแบบนึกออกไหมแบบขวดอย่างเงี้ยมันมียี่ห้ออย่างนี้ใช่ไหมแต่สินค้าเขาอยู่ตรงเนี้ย
งานนี้คุณตุ้ยทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ด้วยความที่budget น้อยครับ ก็เริ่มตั้งแต่วิเคราะห์ เอาง่ายๆวิเคราะห์ถึง strategy จุดขายรวมถึง storyboard creative แล้วก็กำกับด้วย
อันนี้คือปกติเขาไม่ทำกันนะครับทำคนเดียวนะครับอันนี้ไมตี้ของแท้น่าสนใจมากเรื่องของ
ครับ
Box Journey ซึ่งเป็นแค่
ครับ
เอส มีไซส์เล็กๆที่คุณตุ้ยไปช่วยดูแล
ครับ อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่รางวัลโฆษณาเนาะแต่มันเป็นรางวัลที่
ได้ผลจริง
เห็นผลจริงเพราะว่าเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เขาเป็นคนให้เอง
ครับ
นั่นคือสิ่งที่มาของคำว่าทำไมวันนี้เราถึงอยากทำรายการที่เกี่ยวข้องกับว่าทำยังไงถ้าหากว่าคุณเป็นแบรนด์ตัวเล็กๆเป็นผู้ประกอบการไซส์เล็ก
อืม
หรือคุณมีข้อจำกัดในการทำการตลาด จะทำยังไงให้คุณดีขึ้น เลยเป็นที่มาของชื่อรายการว่า
Underdog
ถูกต้องครับ Underdog คือรายการที่จะอยากจะให้มุมมองความคิดให้กำลังใจ
Underdog
แล้วก็ให้แนวทางบางอย่างว่า หากคุณจะเป็นแบรนด์ที่อาจจะมีทรัพยากรจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเวลางบประมาณ ทีมงาน หรือศักยภาพ ถ้าเราดูรายการนี้ไปด้วยกัน เราจะโตไปด้วยกันครับ ซึ่งเรารับรองครับ เรามีอีกหลายเทปนะครับ ก็จะมาเล่ารายละเอียดว่ามันมีกี่วิธีการบ้างนะครับ มี case study มาให้ทุกคนได้เห็นว่าเราจะใช้ Creative Strategy ในการทำการตลาด ในการโปรโมทสินค้า ในการสร้างภาพลักษณ์องค์กรได้อย่างไรนะครับ เงินทุกบาทมีค่านะครับ กรุณาใช้อย่าง smart ไปกับรายการ Underdog ครับ
ครับผม
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ